เว้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะพวกเรา ทำไมในนั้นมีซากไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยตัวใหญ่กว่า
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
โอ้ยลงเนินแล้วพวกเรา ระวังให้ดีนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะพวกเรา ทำไมในนั้นมีซากไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว โอ้ยไปกันเถอะครับ โอ้ยน่ากลัวมากๆเลย เอ้า นี่อะไรเนี่ย มาเจอซากไซเรนเฮดอีกแล้วเนี่ย โอ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมเส้นทางของเราเจอแต่อะไรน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ยเกาะดีๆนะทุกคนโอ้ยถึงโรงเรียนแล้วโอ้ยก็ยังชั่ว เมื่อกี้ผ่านมามีแต่อะไรน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะ ถึงโรงเรียนแล้วลงรถได้แล้วพวกเราโอเค โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้ว โอ้ รถไปแล้ว พวกเรามากันครบนะ โอเคครบทุกคน อ้าว นี่ก็มากับเขาด้วยเลยเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนเข้าแถวเช็คเรียบร้อยแล้วมา10 คนครบ ไปเข้าโรงเรียนกัน เฮ้ยสบายใจจังได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียน เฮ้ยค่อยรู้สึกปลอดภัยหน่อยนะใช่เลย เจอทั้งซากไดโนเสาร์เจอทั้งซากไซเรนเฮดโอ้ยน่ากลัวมากๆ กลับมากันแล้วเหรอจ้าเด็กๆ ครับคุณแม่ไดโนเสาร์โอเค ฉันผ่านมาเลยทักทายนะ ครับ สวัสดีครับคุณแม่ไดโนเสาร์ เฮ้ยพวกเรา นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันไดโนเสาร์ตัวร้ายนี่นา เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยตัวโตกว่าก็มา เฮ้ยมันกินไดโนเสาร์ตัวนั้นไปแล้ว โอ้ยตัวใหญ่กว่า เฮ้ยเอาตัวโตกินหัวตัวนั้นไปแล้ว เฮ้ยตัวนี้น่ากลัว ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนใจดีนะพวกเรา จริงด้วย เฮ้ยเขามาปกป้องพวกเรานี่นะโอ้จริงด้วย โชคดีมากเลยพวกเรา จริงด้วย ดีนะ ที่ไดโนเสาร์ตัวโต มาปกป้องพวกเราไว้ โอ้ยไม่งั้นพวกเราแย่แน่ๆ ทุกคนดูนี่สิ ตกลงเขาคืออะไรอะทุกคน หรือจะเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์ ทำไมขดตัวกลมอย่างนี้ล่ะ ฮะ หนาวเหรอ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มคลายตัวแล้ว เอาเดินไปหาไดโนเสาร์แล้ว เอ้ยเดินมาหาฉันแล้ว เอ้ยเอ้ยมาหาฉันด้วย เอ้ยเอ้ยเดินเข้าไปในโรงเรียนไดโนเสาร์แล้วน้องๆดูสิเดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้เดินมาแล้วเอ้ยหางฉันหางฉันโอ้ยหางฉันด้วยเว้ยทับหางฉันเลย <laughs> ไปแล้วน้องๆตัวนี้ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
ภารกิจของพวกเจ้าในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ ทั้งผ่านความหวาดกลัว การต่อสู้ ตั้งแต่สัตว์ตัวเล็กไปถึงสัตว์ตัวใหญ่ และเรียนรู้สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นกิ้งกือ พวกเจ้าทำได้ดีมาก พวกเจ้าผ่านด่านได้
อุ้ยทันเล่นอะไรอะครับ
เฮาเฮดกับไซเรนเฮดสู้กันครับ
โอ้ยเฮาเฮดกับไซเรนเฮดสู้กันโอ้ไหนดูซิไหนเฮาเฮดโอ้ไหนไซเรนเฮดโอ้ยสองหัวด้วยอะสู้กันใหญ่เลยน้องๆดูสิ
มันเดินหาเฮาเฮดอยู่
โอ้ไซเรนเฮดเดินหาเฮาเฮด
มันปลอมตัวเป็นแบบตึกแล้วมีน้ำพุพุ่งขึ้นมา
โอ้สุดยอดมากเลยอะ ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะทุกคน โอ้โห ชอบอะสิไซเรนเฮดอะนะ ชอบอะดิเฮาเฮดนี่ก็แม่ปั้นไว้นานแล้วนะน้องๆเล่นทนมากเลยเนี่ย <laughs> ตัวอื่นตายไปหลายตัวแล้วใช่ไหม <laughs> ตายไปหลายตัวแล้วสิ
เหลือตัวนี้ตัวเดียว
เหลือตัวนี้ตัวเดียว โอ้อยู่ทนอยู่นาน